สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับพบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้แซมมาแนะนำ รีโว่หน้าหล่อตัวเตี้ยรุ่น Smart Cab สองจุดสี่ Entry นะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบหนึ่ง นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ราคาเราๆครับ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เป็นแบบไม่มีในส่วนของ Carry Boy นะครับผมเป็นกระบะ liner แบบปกตินะ สวยๆเลยนะ สวยๆเลย เดิมทั้งลำนะครับคันนี้บอกเลยเดิมทั้งลำนะครับผม เลขสามตัวด้วยนะครับหกสามแปดนะ นี่นะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับผม ถูกใจตัวรถทักมาหาแซมได้เลยนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม จองออนไลน์ได้เลยนะครับผมรับรองว่ารถตรงปกไม่จกตาไม่หมกเม็ดนะ มา มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับผมหน้าหล่อนะตัวนี้ สีดำเงานะครับ Piano Black นะครับในส่วนของ กระจังหน้านะครับแล้วก็จะมีคิ้วโครเมียม นี่นะครับเป็นเส้นโครเมียมนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมหลอดไส้ นะครับผม ห้องเครื่องเนียนๆสวยๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซี เหมือนเดิมนะครับ ฝา กระโปรงไม่เงาครับด้านๆสวยๆ นะสวยๆเลยนี่นะครับสติกเกอร์ไม่ลอกนะครับ รอยอาร์คชัดเจนนะรอยอาร์คชัดเจนนะครับผม นี่นะนี่ สติกเกอร์ตาไก่ชัดเจนนะชัดเจนนะครับผม ไล่มาไล่มานะครับ ซิลเลอร์หรือยาแนวนะครับ สวยงามนะครับ หัวน็อตสวยนะครับไม่ล้มนะครับดูหัวน็อตนะครับสวย ตัว L ชัดเจนนะครับซอกสวยงามนะครับ ดูแก้มขวา แก้มซ้ายสวยนะครับเห็นไหม มีโลโก้ปั๊มโตโยต้าแล้ว แอล ดับเบิลยู ชัดเจนนะครับ ห้องเครื่องยังไม่ได้เก็บงานทำความสะอาดนะครับแห้งๆยังสวยเลย นะครับแผ่นเพจนะครับ สวยงามนะครับผม ลงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอาจจะดูมัวๆนะเดี๋ยวลอง นี่ก่อนอ่ะเปิดก่อน หน้านี่นะครับผมนี่นะ คานด้านข้างสวยงามนะครับไม่เงานะ รูนี้ต้องรูกลมๆคมๆนะ ถ้ามีการโป๊สีมายังไงรับรองรูนี้ไม่คมเหมือนเดิมแน่นอนนะครับดู ฐานรองแบตเตอรี่ไม่มีสนิมนะครับสวยงาม นี่คานไม่เงานะครับ ดูหัวน็อตดำสนิทนะครับผมตัว L ชัดเจนนะครับ น็อตยึด ตัวหม้อน้ำกับคานหน้าไม่มีรอยไขนะครับ เดิมนะครับฝากระโปรงอ่า หม้อน้ำโตต้าเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่ไขนะครับไม่ขยับ mark ต่างๆตัว R ชัดเจนนะครับ นี่นี่คานสวยนี่ นี่ห้องเครื่องสวยนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่ง นะมันจะมีรอยอาร์คทุกจุดเนี่ยครับจากโรงงานนะครับทุกจุดนะครับ ดูแก้มเนี่ยชัดเจนนะนี่ นี่ อาร์ ดับเบิลยู โลโก้ปั๊มโตต้าชัดเจน ไม่เป็นสนิมนะครับไม่เป็นสนิมนะ ฝากระโปรงโตต้าแท้ๆนะครับหัวน็อตสวยนะครับ ตัว L ตัว R ฝั่งนี้ตัว R นะครับ นี่นะ น็อตแก้มสวยนะครับ เนี่ยไล่มาไล่มาไล่มานี่ตาไก่นะครับต้องมี นะครับต้องมีรูกลมๆคมๆนะครับนี่ อ่ะเล็บจิกไป อ่านี่นะครับสวยงามนะ ยึบ อืม อืม อ่ะ นี่หม้อน้ำ เดิมๆนะครับเนี่ยมันจะมีรอยล้มอยู่ก็คือตามการใช้งานนะครับผม นี่นะสวยๆนะครับผม ยางขอบ สิบหก นิ้วนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะคันนี้นะ เดี๋ยวลองมุดดูด้านล่างนิดนึงก่อน นี่ ดูดีนะครับดูดีนี่นะ อ่าดูดี นะ กระจกมองข้างกับมือเปิดจะเป็นสีดำด้านนะครับผมเป็นรุ่น Entry นะ นี่ Smart Cab เปิดได้นะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์มกปียี่สิบเอ็ดขึ้นไปจะย้ายมาอยู่ตรง ประตูฝั่งคนขับแล้วนะนี่นะอยู่นี่ไม่ได้หายไปไหนนะครับ สติกเกอร์ลมยางชัดเจนนะครับผมนะ มาตรวจสอบประตูก่อนสวยงามนะดูยานงยาแนว นี่เล็บจิกไปนะครับสวยงามนะ ซอกดูดีเนี่ยรอยอาร์คอยู่ชัดเจนนะซอกต่างๆนี่นะสวยงาม นะดึงเลยนะดึงมาให้หมดนี่ ไล่มานะครับสวยนะครับ นี่ นี่ดูดีเห็นไหม สวยงามเลยนะครับไล่มาไล่มา สวยงามนะ สติกเกอร์เตือนหนีบประตูนะครับต้องมีนะไม่มีรอยแกะรอยแงะหรือสีพ่นแลบเข้ามานะครับ อืม เนี่ยเนี่ย สวยงามนะครับไล่มาเลย เนี่ยไล่มาไล่มานะ แก้มก็สวยนะครับแก้มก็สวยงามนะครับ มาดูในส่วนของรางเหล็กบ้างนะครับนี่ ตัวรางนะครับ ไม่มีดินติดนะครับไม่มีสนิมนะ รถไม่จมน้ำขาคันเร่ง ไม่มีสนิมนะครับไม่มีสนิมแน่นอนนะครับกุญแจรีโมทมีให้สองชุดนะครับหนึ่งชุดสองชุดแล้วก็กุญแจอะไหล่หนึ่งชุดนะครับเบาะฝั่งคนขับมียุบเล็กน้อยนะผ้ายุบเล็กน้อยนะ นิดเดียวเท่านั้นแต่ด้านหลังเบาะแคปยังดูสวยอยู่เลยนะครับ ดู ผ้าหลังคาสะอาดเอี่ยมๆเลี่ยมๆนะ เลขไมล์กิโลเมตรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ ประวัติเข้าศูนย์ครั้งต่อไปนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับวิ่งได้อีกประมาณ หนึ่งพัน กิโลนะครับผมจากโตโยต้านะเอาเข้าศูนย์โตโยต้าไปเลยนะ เป็นเกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับผม หน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้วิทยุนะครับ หรือช่องตัว ตำแหน่ง ยู เอส บี ก็ได้นะครับ นี่ลำนี้นี่นะ เพิ่มเสียงไป อ่า ปีรถคันนี้รถปี สองพันยี่สิบหนึ่ง นะครับ นี่นะกระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะ อาคาเนียคลิปิตอนเหมือนเดิมนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ นี่นะ จดภาษีตกปีละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับนี่ นี่นะ ลูกกระบะ สวยงามเลยนะครับนี่นะสวยงามนะ สวยงามสวยงามนะครับสวยงามนะครับ มาลองดูคัสซีนิดนึง คัสซีตรงรอยเชื่อมมีสนิมเล็กน้อยนะครับนิดเดียวนะ เล็กน้อยนะครับนี่นะ นี่ นี่นะ นะเดี๋ยวลองมุดดูด้านล่างนิดหนึ่ง นี่ นะครับ นิดน้อยครับเล็กน้อยมีสนิมนิดนึงนะครับ แหนบเนิบต่างๆนะครับเพลาต่างๆนะ ลองดู ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ นิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะนะครับผม เนี่ยนิดเดียวนะครับผมนิดเดียว ไม่ใช่ปัญหานะครับผม ต้องมีเก็บชิ้นงานนะครับมีสะโพกหลังซ้ายนะครับหลักๆเลย นะครับสะโพกหลังด้านซ้ายทั้งแถบนะครับทำสีทั้งแถบนะ ดูกระบะท้ายก่อนนี่รอยอาร์คนะนี่ก็ต้องมีนะด้านขวาสองตำแหน่ง ด้านซ้ายนะหนึ่งตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งเหมือนกัน นะครับ นี่ดูตะเข็บคมมากนะครับนี่ดู คม สี่ อาร์ ชัดเจนนะครับ แล้วก็รอยอาร์คตรงนี้สองตำแหน่งนะครับนี่ตรงนี้หนึ่ง สองนะครับ ไล่มานี่ก็หนึ่ง สองนะครับ สี่ แอล ชัดเจนเนอะตัวเข็บสวย คมกริบเลยนะครับ แม็กไลเนอร์ของโตโยต้าแท้ๆนะครับผม เนี่ยต้องมีต้องมาเก็บงานนะเนี่ยมีรอยยุบเข้าไปเลย เนี่ยต้องเก็บงานชิ้นเนี้ยต้องเก็บงานนะครับ ลูกกระบะสวยนะครับลูกกระบะสวยลูกกระบะก็สวยนะครับ ดู ซอกก็สวยเหมือนเดิมซอกสวยงามนะครับ เนี่ย ยาแนวจิกไปเลยนี่เห็นไหมนุ่มๆสติกเกอร์ต้องมีสองฝั่งนะครับไม่มีรอยแกะรอยสีพ่นแลบเข้ามา อ่ะไล่มานี่ นี่เห็นไหม สวยๆเลยเห็นไหมเหล็กประกบกัน ไม่มีสีโป๊เข้ามานะครับ รอยอาร์คเลยคมมากนะครับ นี่เนี่ย สวยงามนะครับ อืม ไล่มาเราก็ไล่มาเนี่ยเห็นไหมไล่มา หัวน็อตสวยงามเดิมทั้งลำนะบอกเลยว่าเดิมทั้งลำนะครับ นี่นะ คอนโซลหน้าสีดำสนิทนะครับผมแผงข้างก็เป็นสีดำนะครับ สวยฝั่งคนขับ ย่นนิดเดียวนะปีกยังตึงอยู่ยังแข็งอยู่ นะสวยงามนะครับเดิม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 นะครับผม นี่ เดิมทั้งลำนะครับผมใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมหรือใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะครับโทรมาหาแซมได้นะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับจองออนไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับค่าตัวคันนี้อยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมนะ ใครจองก่อนได้รถก่อนนะครับมีอีกสองคันนะครับแต่เลขไมล์แสนปลายนะคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับผมใครเห็นแล้วหวดก่อนได้เลยนะครับผม สวยบอกสวยเดิมบอกเดิมโดนบอกโดนนะครับผม นี่นะ โอเคครับผมคลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับฝากไว้พิจารณากันด้วยนะสำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ